สวัสดีครับเนี่ยผมนะครับ DarkHeart ก็วันนี้จะมาเปิดกาชา หักหลังผู้เล่นกันนั่นเองนะ <laughs> แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมแม่งโง่เว้ยคุณผู้ชม คือ ผมอ่ะ ไม่ยอมเปิดสักทีเว้ย แล้ว ตอนแรกมันมีโปรโมชั่น แต่ตอนนี้ไม่มีโปรโมชั่นแล้วเพิ่งมาเปิด คือแบบ เพื่ออะไรทำไม <laughs> ทำไมไม่เปิดตั้งแต่แรกอ่ะ จะได้รอบฟรีรอบหนึ่งนะโอ้ยโง่ไปเลยผมนมแต่ว่าโอเค ไม่เป็นไรนะผมมาทำเกิดยังไง ผมก็เปิดแค่100 Dragon Stone อยู่แล้วนมฉะนั้นก็จะมีโปรโมชั่นไม่มีโปรโมชั่นก็ไม่ค่อยแตกต่างกันนะเนาะก็โอเค เอาเป็นว่ามาทำการเปิดกันเลยเนาะสาเหตุที่ตู้นี้มันตู้หักหลังนมเนื่องจากอย่างแรกมันเป็นตู้ดักนะแม่งดักแบบดักซะแบบกะให้แบบเองต้องเปิดตู้นี้นะเพื่อนถ้าเองไม่เปิดนี่ชาติเศษๆก่อนมันจะกลับมาอีกรอบนะ ใช่ครับมันมี8ปีนั่นเองครับซึ่งไอดีนี้ไม่มี8ปีเนาะผมก็จะมาเปิดหวัง8ปีนั่นเองเนาะผมยังมีไอ้นี่อีกไอ้นี่อีกโอ้โหบานเนาะตัวดีๆเนี่ย แน่นอนครับมันก็มีตัวข้างตู้ที่แบบเอามาทำไมอย่างเช่นไอโกคูนี่นะผมที่เก่าแล้วนะไอบีต้านี่ก็เก่าแล้วนะผม EDC มาก็ไม่เท่าไหร่โบลี่กับอันนี้เนี่ยถือว่ายังดีนะผมเพิ่ง ECA มาอันนี้ก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะผมแต่ยังดีอยู่เนาะแล้วก็มีเนี่ยครับโกคู GT ตัวดักอีกเพียบนะผมแล้วก็นิวคอลีดนะครับ <laughs> คือเยอะนะฉะนั้นก็มาลุ้นกันว่าจะได้8ปีหรืออะไรดีๆสักนัดไหมนะก็โอเคมาลุยกันเลยนะผมอ่ะผมลืมเปิด sound effect ไงช่างเหอะมัน100 Dragon Stone นี่นะ บินมาอุ้ยกดเกระถังแล้วว่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันไม่มีเสียงจริงๆเนี่ย มันไม่มีเสียงจริงคุณผู้ชมแต่กดกระถังมาว่ะ เอาแล้วอย่างนี้ นี่น่าตู้นะครับนะเอ้ยโกจีต้าสี่เนาะโอเค ไอดีนี้ยังไม่มีนะผมถือว่า ผมแล้วก็ตัวรอบนี้ก็คือค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าได้หน้าตู้แล้วนะ1ตัวนะผม ถ้าได้อีกตัวหนึ่งใน multi หน้าหรือ multi นี้ก็คือโคตรคุ้มเลยนะ นะผมแก้มา multi ที่2ครับ multi สุดท้ายนะนี่เป็นคลิปสั้นๆนะผมซึ่งก็ เรียกว่าไม่มีคลิปจะลงเลยต้องมาเปิดนะอีกอย่างก็ตู้มันคุ้มอยู่แล้วนะผมก็โอเคมานะผมเบต้าฟิลไหมฟิลเหอะฟิลไม่ฟิล โกคูแต่2แต่3คือแบ็คพอปิดเสียงไม่รู้ด้วยมันพูดอะไรก่อนหน้านะมันพูดโอเลียป่าวะ ไม่รู้นะมัน น่าเกลือนะรอบนี้ผมดูไม่มีอะไรนะ ใช่มันรอบนี้ไม่มีอะไรนะผมโอเคก็เรียกได้ว่าเอ้ย สวยนะ ได้ตัวนี้มานะผมบางท่านบอกว่า เฮ้ยอีกจะตกตะลึงอะไรมันตัวเก่าสมัยพระการไม่เป็นไรครับนี่มันไอดีใหม่นะฉะนั้นมันก็จะไม่มีตัวเก่าๆนะผมซึ่งการได้ตัว โอ้ยขอไว้ การได้ตัวผู้นำสีมาเนี่ยที่ถือว่าดีมากนะ ก็โอเคผมดูมาคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มใช้ได้เลยนั่นเองเนาะก็โอเคผมไปละสวัสดีครับใช่ครับคลิปมีแค่นี้ครับผมไปละเจอกันเวอร์ไวนะผมทั้ง2เซิร์ฟเลยนะ